ไปไหนไม่ได้เลย scene หนึ่ง take เจ็ดสิบแปด ห้าสี่สามสอง action
สวัสดีครับ พวกเราวงเฟรลี่แบนด์นะครับผมเร็วๆนี้กับผลงานเพลงไปไหนไม่ได้เลย และเพลงจะเป็นยังไง รับชมกันได้เลยครับ
คนหนึ่งไปได้ดี อีกคนไปไหนไม่ได้เลย ยังทุกข์ยังต้องทน อยู่กับน้ำตา คนหนึ่งไม่เคยจะเห็นค่า อีกคนก็รักรักจนแทบเป็นบ้า เธอจากไปกับเขาที่ดีกว่า แต่ความเจ็บช้ำที่เธอนั้นให้มา มันยังไม่อาจลบเลือนไปจากหัวใจ โอ้
เป็นยังไงแล้วครับทุกคนสุดยอดไปเลยครับผมเร็วๆนี้นะครับฝากติดตามได้ทางนี้เลยนี่เลยบนหัวเห็นไหมเห็นไหมแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
Cut.
โอ้ โอ้ โอ้